ผมซาร่าตลาดไทยเป็นเพื่อนกับหัวฟูดูบอลสวัสดีทุกคนนะ
วันนี้ซาร่าเป็นไงบ้างปิดฤดูกาลแล้วทำอะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ผมบินมาประเทศไทยมาช่วยแม่ขายผักที่ตลาดไทย นี่ละหัวฟูสบายดีไหม
สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงเออวันนี้มีคำถามเยอะมากนะแต่ขอถามอย่างแรกเลยได้ป่ะเออเคยดูช่องเราไหมเอออยากรู้มากเลย
เคยดูดิว่าแต่ทำไมคลิปไม่ค่อยฟีดเลยทั้งทั้งที่คลิปนายดีมากๆ เหนื่อยใจแทนหัวฟูเลย
โอ้ยยิ่งคิดยิ่งท้อแท้พูดเลยยิ่งท้อแท้แต่หวังนะว่าคลิปนี้จะมีคนกดติดตามกดใจเพิ่มรายการปวดแล้วก็แชร์เรานะไหนๆเราก็ได้คุยแล้วใช่ไหมเออขอถามความลับหนึ่งอย่างได้ไหมว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยลิเวอร์พูลใครใส่เบอร์แปดไม่มีใครรู้หรอกคลิปนี้ไม่ฟีดไม่มีใครรู้มีแค่เราสองคนบอกมา
นี่ความลับนะ เห็นบอสบอกว่าจะให้เคอร์ติสโจนได้ใส่ และห้ามบอกใครละหัวฟู
ปาดกูว่าแล้วกูว่าแล้วเคอร์ติสโจนเอาเบอร์แปดแน่นอนเนี่ยเนี่ย sense มีนะเว้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะคือเรื่องจริงเอ้าช่างมันเถอะเผื่อจะดีใช่ไหมล่ะเออแต่ขอถามอีกหนึ่งอย่างได้ไหมถ้าเพื่อนในช่องเราอะเขาดูคลิปเนี้ยเขาอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับซาร่าตลาดไทยได้ไหมให้เขาพิมพ์มาได้ปะ
ได้ดิ ถ้าเพื่อนๆอยากถามอะไรก็พิมพ์ไว้ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวให้หัวฟูมาบอกผม
เออโอเคเยี่ยมเลยเนี่ยเราเนี่ยดีมากเลยนะอย่าไปติดโด่งดังเออรู้ว่ามีชื่อเสียงอย่าไปทำตัวอย่างนั้นเออดีมากนะให้เขาพิมพ์มาแล้วกันเนาะแล้วไม่อยากรบกวนเวลาเยอะนะขอถามคำถามสุดท้ายว่าซาร่าตลาดไทยชอบกินอะไรเหรอเอออยากรู้
จริงๆแล้ว ผมชอบกิน คุณ ฮั่นแน่เจ็บจี๊ดหวานเจี๊ยบ เฉียบ
ฮันแน่หวานเจี๊ยบเชียบโอเควันนี้ไม่รบกวนเวลาหรอกแค่นี้พอแล้วขอบคุณมากนะและอย่าลืมนะครับผมอยากได้ใครต่อหรืออยากถามคำถามซาร่าตลาดไทยพิมพ์มานะจ๊ะแล้วไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม จะถามอะไร ก็พิมพ์มา